ออกจะกระทันหันไปหน่อยแต่ว่า หากคุณไม่ทำการจูบแล้วก็ จะต้องตายค่ะ
ฮะคิสโนตเหรอ ชื่อของฉันเหรออย่าบอกนะว่า
หากเขียนชื่อลงไปในโน้ตนี่แล้วไม่ทำการจูบภายใน 24 ชั่วโมงแล้วก็ จะต้องตายค่ะ ตัวฉันน่ะ
อ๋อ
อย่างถ้ามันมีชื่อคู่เขียนลงไปด้วยภายใน 24 ชั่วโมงแล้วก็คนคนนั้นจะต้อง virgin ไปตลอดชีวิต
โหดร้ายเกินไปแล้วเว้ย
เพื่อไม่ให้เป็นอย่างนั้นเรามาร่วมมือกันเถอะค่ะ
ถ้าเป็นผู้ชายแล้วก็มันก็ต้องมีบ้างละ ที่รู้สึกอยากจะจูบกับคนน่ารักแบบนั้นน่ะ
อย่ามานอกใจแล้วก็อีออกกันต่อหน้าต่อตานะ
หรือว่าฮิยามะซังจะเป็น
ยันเดเรสสินะคะ
ไอ้โนคุง
ฮิยามะซัง
ตายซะเถอะนะ
เอาแต่เรียกยมทูตอยู่ได้ ก็คิดว่าจะตกมุกตอนไหนดี แต่ต่อไปนี้ห้ามเรียกยมทูตแล้วช่วยเรียกฉันว่ากูริด้วยนะคะ
แล้วก็อยากจะเต็มที่กับการจูบ
ไอ้โนคุงเนี่ยชอบนอกใจจังเลยนะ
แกล้งทำเป็นใจดี หลอกคนอื่นเขาไปทั่วนั่นน่ะ มันเป็นวิธีที่คุณใช้นะสินะคะต่ำชายที่สุดเลยค่ะ
สาเหตุที่เรื่องมันกลายเป็นแบบนี้เนี่ย ช่วยใจเย็นๆแล้วฟังกับผมก่อนนะครับ
อรุณสวัสดิ์ดาลิง
เอาไปให้ไม่ได้เด็ดขาดนางแมวขโมยนี่
ความรักมันช่างแสนเผด็จการทีวีอนิเมะความรักมันช่างแสนเผด็จการ เกือบไปแล้วนะเนี่ย
ไม่รอดด้วยวะ